นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี เป็นประธานในงานเลี้ยงอาหารค่ำที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล เพื่อต้อนรับตัวแทนจาก สองร้อยสิบเอ็ด ประเทศที่เดินทางเข้ามาร่วมการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าคองเกรส ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยมีการจัดแสดงที่แสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมไทย พร้อมกับมอบของที่ระลึกให้กับผู้มีเกียรติในงานครั้งนี้ ทางด้านนางนวลพรรณ ล่ำซำ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้รับเกียรติกล่าวต้อนรับจานนี่ อินฟานติโน ประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่า พร้อมคณะทำงาน ในการประชุม FIFA Council Meeting ที่โรงแรมดิแอทเทนีโฮเทลแบงคอก โดยในการประชุมมีมติอนุมัติปฏิทินการแข่งขันฟุตบอลหญิงระดับนานาชาติ รวมถึงการแก้ไขข้อบังคับต่างๆ นอกจากนี้สภายังได้อนุมัติการแข่งขันฟุตบอลหญิงรายการใหม่ FIFA Women Club World Cup ศึกฟุตบอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลก ซึ่งจะเริ่มแข่งขันในปี สองพันยี่สิบหก สำหรับการประชุม FIFA Congress ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ จะมีขึ้นในช่วงเช้าวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยมีวาระสำคัญคือการโหวตเลือกเจ้าภาพฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบเจ็ด พิจิตร กาญจนกุล รายงาน